สีแดงเดินเบี้ยริมครับ สีขาวกินตัดเข้ามา สีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงปูสามเบี้ย สีขาวกิน สีแดงใช้โคน สีแดงถอยโคนมาถามต่อ สีขาวไม่สนใจ สีแดงจึงกิน สีขาวกินเบี้ยแดงอีกตัว สีแดงขยับขึ้นม้าเทียม สีขาวขยับม้า สีแดงเดินเม็ด สีขาวถอยม้ากลับ สีแดงถอยเม็ด สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ม้าอีกครั้ง สีขาวกินเม็ดฟรี สีแดงจึงเดินหงาย สีขาวเอาขุนเข้าประชิด สีแดงเดินเรือ สีแดงครับใช้ม้ากินแลกม้า สีขาวเอาขุนกินเข้ามา สีขาวใช้ขุนกินเบี้ย สีแดงใช้เรือลุก สีขาวหลบขุน สีแดงกินเรือ ต่อมาสีแดงครับกินทำลายหน้าเบี้ย สีขาวถอยโคนหลบ สีแดงกินเรืออีกลำ สีขาวเดินเม็ด สีแดงกิน สีขาวใช้ม้า สีขาวครับ กินม้า สีแดงใช้ขุน สีขาวเดินโคนเข้ามา สีแดงถามต่อโคน สีขาวไม่แลก สีแดงจึงทิ่มเบี้ย สีขาวเริ่มขยับบีบขุนครับ ขุนแดงขยับหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงถามต่อโคน สีขาวไม่แลก สีแดงเดินเบี้ยหลบ สีขาวจึงทิ่มลุก สีแดงขยับขุน สีแดงครับ เอาเบี้ยหงายมาถามต่อ สีขาวไม่แลก สีแดงมีตาเดิน สีขาวค่อยๆบีบพื้นที่ครับ สีแดงเดินโคนเข้ามา คราวนี้สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงกิน สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงไปขยับโคน สีขาวเดินโคนเข้ามา สีแดงขยับขุน สีขาวเอาเบี้ยหงายล็อกไว้ สีแดงถอยโคนกลับมาไม่ทัน สีขาวจึงปิดเกม ลุกจน